ขนมอ่ะมีโปรตีนสิบกรัมอ่ะอย่างเงี้ย แล้วเราก็ลดโซเดียมลงอีก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอลดโซเดียมลงมันก็ยังคงความอร่อยอยู่ แล้วก็ดีต่อสุขภาพไม่ทำลายไตไม่ทำลายหัวใจด้วยเนี่ยขนมถั่วเขียวให้ให้ดู จริงเนี่ยดูได้ยินเสียงไหม กัดปุ๊บกรอบมากอร่อยมากเนี่ยตรงแบบนั้น บางคนบอกว่าแข็งไหมไม่แข็งครับกรอบนะ แล้วกรอบไม่ได้กรอบจากการทอดนะกรอบแบบใช้การอบ แล้วก็ไม่ได้มันติดมือไหมไม่มี ไม่มีมันติดมือใช่ไหมล่ะเห็นไหมล่ะอืมนะ ไม่ได้มีการทอดนะครับแล้วก็ เราก็ไม่ได้ใช้พวกอะไรนะไม่ได้ใช้พวกผงชูรสด้วยกินไปก็ไม่ได้คอแห้ง ไม่ได้แบบกินไปแล้วคอแห้งปากแห้งเงี้ยไม่มีกินได้ทั้งวันครับ แล้วก็ เอาถามว่าแบบใส่ถั่วเขียวแล้วมันจะเหม็นเขียวไหมไม่ได้มีความรู้สึกว่าเหม็นเขียวแต่ว่ามีความรู้สึกถึงถึงถึงเขาเรียกอะไรสาหร่ายอ่ะเหมือนเราไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยนะไปดำน้ำในทะเลลึกมันมี feel feeling ประมาณนั้นอ่ะอืม จริงนะอร่อยมาก ที่สำคัญก็คือ โคตรจะเชื่อมั่นว่าปลอดภัยเลยรู้ไหมทำไม ก็มันทำโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไง ถ้าไม่ปลอดภัยเขาคงไม่เอาชื่อมหาวิทยาลัยมาออกมาขายถูกปะล่ะอืมแล้วพูดตรงๆ อืม กินได้ทั้งวันกินได้ทั้งอยู่กับเพื่อนอยู่กับแฟนอยู่กับครอบครัว ให้ลูกกินก็ได้ให้คนสูงอายุกินก็ได้ให้พ่อแม่กินก็ได้เพราะว่ามันปลอดภัยไง ไม่มีผงชูรสด้วยแล้วก็ใช้วิธีการอบด้วยใช่ไหมอืมคนเจคนกินเจก็กินได้ อืมไปเที่ยวเงี้ยขับรถเงี้ยก็แกะดีกว่ากินขนมแบบแบบมันฝรั่งใช่ไหมโอ้มีแต่แป้งมีแต่น้ำตาลมีแต่เกลือเค็ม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 เนี่ยมันไม่เค็มเนี่ย แล้วมันก็พอดีกลมกลมกล่อมกินได้อร่อยแล้วที่สำคัญคือมันมันมีโปรตีน คือการกินขนมทั่วไปมันมีแต่แป้งถูกปะล่ะแป้งกับน้ำตาลใช่ไหมกินไปก็ก็เสียสุขภาพแต่ถ้ากินโปรตีนเนี่ยกินไปแล้วมันก็อิ่มเพราะว่าคนจะหิวคนหิวจริงๆอ่ะคือคนที่อยากได้โปรตีน พอเรากินโปรตีนไปเยอะๆเนี่ยเราก็ ไม่หิว กินแล้วมันอิ่มท้องมันมันอยู่ท้องมันดีกว่ากินแป้งกินน้ำตาลแล้วอย่างขนมทั่วไปมันเป็นการแบบทอดใช่ไหมพอทอดมันก็มีน้ำมันอีก นะ แล้วมันเป็นขนมสายสุขภาพอ่ะชื่อเขาก็บอกแล้วนูมันเช่นูก็คือ nutrition มันเช่ก็มาจากมันชี่ก็คือขนมขบเคี้ยว ขนมขบเคี้ยวเพื่อสุขภาพ นี่เลยครับแนะนำเลยครับนูมันเช่เลยครับ ราคาแพงไหมถามว่าโอ๊ยราคาแพงเหรอคุณมาดูดิตามท้องตลาดขนมที่ทำมาจากถั่วราคาประมาณนี้แหละ ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างแต่จะเอาไปเทียบกับขนมที่ทำมาจากมันฝรั่งเด ถ้าคุณเอาเทียบกับขนมที่ทำจากมันมันมันฝรั่งมันก็ถูกกว่าอยู่แล้วอะ แต่มันไม่ได้โปรตีนไงแล้วมันก็ทอดด้วยไงนะ อืมอย่างเงี้ยได้ทั้งโปรตีนได้ทั้งอบไม่ทอดนะแล้วก็ไม่ได้ใส่ผงชูรสอีกใช่ไหมแล้วก็คนกินเจก็กินได้ผู้สูงอายุก็กินได้เด็กก็กินได้อืม แล้วก็ Feeling เหมือนแบบได้ไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยนะไปเที่ยวทะเลมีแบบสาหร่ายสไปรูลิน่าเนี่ยที่ทำให้เกิดได้วิตามินอีกต่างหากอืมจริงแนะนำเลยไม่แพงเลยถุงละห้าสิบห้าบาทซื้อเยอะอย่างนั้นนะสิบสิบซองนะสี่ร้อยเก้าสิบบาท ตกถุงละสี่สิบเก้าบาทลดลงไปอีกนะลดลงไปอีกถุงละหกบาทเลยนะ แนะนำเลยครับอืมซื้อเก็บไว้ที่บ้านเนาะให้ลูกให้หลานกินให้ผู้สูงอายุกินดีกว่ากินขนมขบเคี้ยวซื้อตามห้างร้านต่างๆใช่ไหมอย่างเงี้ยดีกว่าเยอะ แนะนำครับ จริงปลอดภัยอร่อยดีต่อสุขภาพ ซองหนึ่งอ่ะมันมีโปรตีนตั้งสิบกรัมอ่ะอืมคือมันเหมาะสมสำหรับคนที่เป็นสาย healthy อ่ะอย่างพวกเราทุกคนใช่ไหมเอออายุก็ขึ้นเลขสี่เลขห้ากันแล้วกินอย่างเงี้ยปลอดภัยด้วยแล้วก็อร่อยกินได้ทั้งวันเลยโอเคนะครับประมาณนี้ก่อนสวัสดีครับ